สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลก Animal เตรียมตัวให้พร้อมครับ เพราะนี่คือเกมที่ทำให้หัวใจของคุณเต้นแรงทุกวินาที โอเค <laughs> เรามาเริ่มกันเลย นี่ยังเป็นเวอร์ชัน demo นะครับ ผมยังลองทดลองเล่น ลองมาทดลองเล่นดูกัน Early Access Play the demo โอเค พร้อมแล้ว ไปเลยกัน กดยังไง กดแล้วฮะ Single Player New Game เลือก save จัดไป เอาแล้วครับ คือเกมนี้เป็นอ่านี่คือ Reanimal ครับ เป็นเกมทดลองสุดสยองที่นักวิทยาศาสตร์พยายามสร้างอ่าสัตว์ลูกผสมขึ้นมาระหว่างอ่าน่าจะเป็นน่าจะเป็นชีวะกับเครื่องจักรนะครับ แต่แน่นอนมันเป็นไปตามแผนมันมันไม่เป็นไปตามแผน เพราะว่าพวกสัตว์พวกนั้นมันเริ่มคลั่งและออกไล่ล่าทุกคน ยิ่งทุกคนขยับทุกคนก็จะโยน <laughs> โอเค ไม่มีอะไรจะพูดแล้วเนี่ยทำไมโหลดนานจังเนี่ย โอเคครับมาละแล้วอุโมงค์อุโมงค์เหรอ ใช่อุโมงค์เปล่า โอ้โหซาว เฮ้ย อะไรนะ คนปะน่ะ โอ้ น่าจะเป็นอุโมงค์ครับ หรือเปล่า เราตกอยู่ในอุโมงค์เหรอ เฮ้ย อ้าว อยู่ดีก็อยู่กลางทะเลครับ เราเป็นใครไม่รู้เนี่ย โผล่มากลางทะเลเฉยเลย อยู่บนเรือ พยายามหนีออกมาเหรอ หรือยังไงอ่ะ เฮ้ย มี มีไฟอะไรอ่ะ ไฟอะไรกระตังมา โอเค เราต้องตามไฟไปเหรอครับ อ๋อ เราต้องหนีออกจาก ออกจากที่นี่หรือเปล่า โอเค ขับไป เฮ้ย ไม่ต้องชน อ๋อ ตามไฟไปเรื่อยๆครับ ถ้า ถ้าชนมันจะมีเสียงใช่ปะตอนนี้มีดังปิ๊งปิ๊งปิ๊งด้วยอ่ะ โห โอเคครับ พยายาม ตามแสงไปเรื่อยๆ อุ๊ยทำไมเราโดนครอบหัวแบบนั้นน่ะ จะมองเห็นไหมน่ะ เฮ้ย เฮ้ย ต้องเลี้ยวไปทางนู้น โอ้ยต้องลิ้นรวนแล้ว <laughs> ยังไม่ทันได้เล่นได้กรี๊ดเลย ลิ้นรวนแล้วทุกคน เอาใหม่ มา เอออุ๊บอุ๊บต้องไปทางไหนอะแล้วไอ้ตัว demo มันจะให้เราเล่นถึง section ไหนวะเนี่ย มีนกนะมีนกด้วยอุ้ยเรือดับเรือดับเรือดับ เรือดับ เฮ้ยนก เจอใครอะเฮ้ยใครอยู่ลอยอยู่ในน้ำอะไปต้องไปช่วยปะมองด้านขวาไม่มีอะไร ทางขวาเอ้ยทางซ้ายเขาไม่เห็นอ้าวหายไปไหนอะอะไรกันเนี่ยอะ อ๋อ ใช่ใช่หรือเปล่านั่นหรือเปล่าโอ้ ช่วยช่วยขึ้นมาแล้วอึ๊บ อึ๊บช่วยขึ้นมา โอ้ เออช่วยขึ้นมาได้แล้ว เออคุณเป็นใครอะมีตะเกียงด้วย ปิดหน้าปิดตาไหมเนี่ยอุ้ยไม่ใช่ครับ อุ้ยเป็นสัตว์ทดลองเหมือนกันเหรอ หรือว่าเป็นสัตว์ทดลองที่ที่ยังมีสติเป็นอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ มีสติความเป็นมนุษย์จะจะจะเข้ามาเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยจะเที่ยวไป เอ้ย เอ้ยเดี๋ยวดิใจเย็นดิอุตส่าห์ช่วยขึ้นมา ทำไมทำกันอย่างนี้อะ ฮะ อ่ะ อ่ะโอ้ฉันคิดว่าคุณตายไปแล้ว โอ้โทษทีครับผมทำไมหลุด
Where are the others?
คืออะไรอะ คนอื่นๆอยู่ที่ไหน
Don't know.
ฉันไม่รู้ อ้าวอยู่ดีๆเมื่อกี้จะฆ่ากันแล้วก็ดีกันเฉยเลย โอ้โห นั่นมันอะไรอะ กำแพงเหรอทุกคน กำแพงอันเบลเลอร์ โอ้โห แล้วเราจะรอดยังไงวะเนี่ย ชื่อก็ไม่บอก อยู่ดีคุยมาตื่นตื่นมาแล้วคุยกันอยู่สองประโยค อ่ะโอเคเราต้องไปต่อ ไป หรือว่านี่จะเป็นคู่หูเราช่วยให้เราออกมาจากที่นี่หรอ โอ้ยอยากเล่นแล้วอ่ะทุกคน เดี๋ยวลองโหลด demo มาเล่นดูก่อนแจ๋วเลยอ่ะ อู้อู้ โอ้ย อ๋อนั่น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 ซิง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 หน่อย drift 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 อ่าเลี้ยวซ้าย โอ้ แล้วทำไมอ่ะต้องผ่านอ๋อต้องผ่านตรงนี้เหรอ ต้องต้องผ่าหุบเขานี่เข้าไปครับหุบเขาน้ำแข็งปะอุ้ยมีหิน อู้ เราจะรอดไหมเนี่ย เออ อุ้ยอะไรวะเนี่ยคือให้ใช้เมาส์ขยับเพื่อมองอ๋อโอเคครับ โอเคให้ให้มอง โอ้ยเมาส์มันเร็วมากเลยอะจะมองเห็นไหมขวาร้ายซ้ายดีครับต้องไปซ้ายอยู่แล้ว เราเกิดมาเพื่อไปซ้ายโอ้โหสว่างจ้ามันจ้าซะเหลือเกิน <laughs> เฮ้ยมีอะไรวะเนี่ย ไม่มีอะไรใช่ไหม คิดไปเองคิดไปเอง เอ๊ะ โอเคครับต้องไปทางซ้ายโอ้ แต่เกียงนี้อย่างเท่ยังกับสปอตไลท์ ขอซื้อต่อได้ไหมเนี่ย ตะเกียงอะไรวะสว่างมากเฮ้ยมีหินอะไรอะตรงนั้นอะไม่สนครับหนีหนีหนีเราต้องหนี ซ้ายมีอะไร ขวาไม่มีอะไรมองไปข้างหน้าอย่างเดียวเฮ้ยข้างหน้ามีอะไรอะ ข้างหน้ามีอะไรอะ โอ้ยเฮ้ยทุนระเบิดปะน่ะ ใช่แน่เลยทุนระเบิด โอ้ยเฉียด เพียบด้วย เราต้องไปชีวิตรอดโอ้โหแท่งอะไรวะน่ะ อ๋อน่าจะเป็นต้นไม้ เอ้ยนี่เราตัวเล็กเหรอตัวเล็กหรือว่าต้นไม้มันใหญ่เนี่ย เออ โอ้ เอาเว้ย ต้องท่องไปราตรีกับใครก็ไม่รู้อยู่ดีๆขึ้นมาขึ้นเรือมาตื่นมาแล้วก็โดดถีบเลย เราจะต้องอาจจะต้องร่วมร่วมมือกันเพื่อหาทางออกจากที่นี่ ทั้งสองคนนี้น่าจะเป็นมนุษย์ทดลองอ้าว เย้ยทำไมมาอยู่นี่อ่ะ คืออะไรวะเนี่ยอ้าว อยู่ดีๆก็มาโผล่นี่เฉยเลย โอเค อ๋อ มีฟาร์มของด้วยแฮะ หนูโอ้หนูตัวเบลอ เออเอาแล้วแล้วยืนทำไรอ่ะไม่ช่วยกันแล้ว <laughs> ไม่ช่วยกันเปิดกระเป๋าอ่ะ อู้หนู หนูจ๋า ทำไมไม่จับหนูมากินกับข้าวอ่ะเราไม่หิวเหรอแล้วเอาเอาอะไรมาปิดหัวเนี่ยทำไมไม่ถอดออกละ คุณหนู ฟ้า คือเนื้อเรื่องเป็นเป็นยังไงนะ คือเราต้อง เข้าไปข้างในเหรอเข้าไปทำไมอ่ะไปช่วยใครเหรอ เอ๊ะไม่มีอะไรครับเปิดกระเป๋าไม่เปิดทำไมก็ไม่รู้ โอเคล็อก ต้องหาทางเข้าทางอื่นใช่ไหมกระโดดได้ ไป โดดดุย ดุย ดุยตรงนี้ไม่ได้ เอกดสปรินต์ได้ครับสปรินต์วิ่งเร็ว หรืออาจจะมีกุญแจแถวๆนี้อ่ะได้กุญแจจริงด้วย แหม คนอะไรฟุก เปิดมาทุกใบอยู่ดีๆก็ไม่เจอ อ่ะได้กุญแจละชุบฟับว้า วิ่งไปเปิดประตู ปั๊บชะ เอเสียบเข้าไป เปิดออก วิ่งดุ่มๆเข้าไปเลยเหรอ อะไรวะเนี่ย อ๋อลงไป ไปเรื่อยๆไปตามทาง เราต้องไปช่วยใครอ่ะเร็วลงมาเร็ว แล้วเราจะเรียกนางว่าอะไรดีอ่ะลูซี่ รูซี่ โอเค เราเรียกว่ารูซี่ รูซี่เปิดตะเกียงหน่อยได้ไหมมันมืด มันมืดมากเลย อ๋อเดี๋ยวซ้าย ไปอะไรอ่ะผ้าผ้าผ้าโอ้โหโดดหลบโดดหลบเอ้ยเอ้ยเอ้ยวิ่งไม่ได้ เอ้ยกดปิด ปิดพัดลม แต่เปิดพัดลมไม่ก็ดีนะร้อน โคตรร้อนเลยตอนนี้ในห้องอ่ะ พูดแล้วก็ปรับแอร์หน่อยดีกว่าอ๋อเราจะต้องไปตรงนู้น เอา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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ว้าย อ๋อรีบปิด ปิดแล้วก็รีบวิ่ง ไปเร็ว วิ่งลูซี่ ลูซี่รีบวิ่งเร็วเร็ว เร็วลูกเร็วเร็วเร็ว อ่ะ โอเคเราอาจจะต้องเข้ามาแล้วก็ช่วยเหลือคนอื่นหรือเปล่าเออ อ่ะ โอ้โห ชึบ โอเคเปิด ช่วยกันเปิด ขอบคุณลูซี่เออเร็วๆเว้ยเกือบหนีบมือแน่ โอ้นิดเดียวก็หนีบมือแล้วอ่าโอเคกดตัว F ไฟ ไฟแช็กอีกแล้ว กูเล่นเกมก่อนก็ให้กูเปิดไฟแช็ก แล้วไม่ยืมตะเกียงกันมาแล้วไปเร็วลูซี่ ลูซี่วิ่งช้า เร็วเร็วเร็วลู ลูซี่วิ่งช้าโอเคปิดหน่อย ไปปีนบันไดขึ้นไป นี่เรายังไม่รู้เลยอ่ะเราต้องไปอะไรไปเถอะ เอ้าทำไมเราตัวเล็ก เราอาจจะเป็นสัตว์ทดลองเราอาจจะเป็นเด็กทดลองที่โดนจับมาก็ได้ครับ โดนพวกนี้จับมาแล้วก็มันพยายาม ผสมเรา เข้ากับเครื่องจักร โดดดุย ดึบดึบ คืออึบอึบ อ๋อต้องช่วยกันต้องช่วยกันลูซี่มานี่เร็ว นี่ขึ้นไปข้างบนตรงนั้นไปไปเลยอึบ โดดดุยขึ้นไป ช่วยกูด้วย ช่วยฉันด้วยช่วยอึบอึบขึ้นมาขึ้นไปโอ้ขอบคุณค่ะลูซี่ ลูซี่ ลูซี่นัดกระต่ายน้อย ทำไมใส่หน้ากากกระต่ายน้อยวะ อึบ ไป อ่าให้เราไปไหนเนี่ย อืมคือต้องไปเรื่อยๆใช่ไหมลูซี่ตามมาแล้ว ข้างบนมีอะไร มีอะไรไหม ไม่มีนะ อ่าโอเค puzzle ปะ ไม่เป็น puzzle ปะ ไม่น่าใช่ puzzle แหละนี่ เดี๋ยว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 ต้องลาก ไม่ใช่อ่ะ ใช่ puzzle อ๋อเอ้ยเอ้ยเอ้ยตรวจสอบหน่อยอ้าวอ้าว เฮ้ยเจอเพื่อน
You came back.
เฮ้ยพวกเรากลับมาแล้วอ๋อกลับมาช่วยคนจริงๆด้วย เออฉันรู้ว่าคุณจะมา
You should leave.
พวกเราควรออกไปในขณะที่เราทำได้
What?
อ้าว แค่เนี้ย เลยวิ่งหนีไปเลย อ๋อโอเคอาจจะช่วยไปแล้วอาจจะช่วยแล้วหนึ่งคนรู้รู้ว่าสองคนนี้จะกลับมาช่วยไม่ใช่รู้ว่าเราอาจจะกลับมาช่วยครับ โอเคพอรู้ว่าเราจะกลับมาช่วยก็เลยต้องรีบไปจัดการ อะไรสักอย่างดูซี่ตามมาเร็ว มาฝั่งนี้ฝั่งนี้ เอ้ยเดี๋ยวฝั่งนู้น มีอะไรไหมตรงนู้นอะ เฮ้ยตอนนี้มีประตูเปิดได้ปะ โอเคเปิดไม่ได้ครับ ต้องไปหากุญแจ อ่ะไป เอ๊ะตรงนี้มีทางไปตรงนี้ ประตูนี้เปิดได้ไหม ไม่ได้เอ้ยไปเร็วดูสิเข้ามา เอ้ยเร็ว โอเค เข้ามาแล้ว ให้หาอะไร มีอะไรที่โอ้โหตัวเล็กมาก ตัวเล็กปึ๊บปึ๊บเก้าอี้ เอ่อโอเคได้เป็น puzzle ครับ ขึ้นไปนั่งไปนั่งเพื่อ อ๋อนั่งพักเหรอ เออ เออนั่งพักทำไม เอ่อตรงนี้ อึ๊บเปิดอะไรเปิดไฟ อุ้ย อ๋อเปิดไฟแล้วตรงโน้นจะขยับ อ่าฮะโอเคไป อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวตรงนั้นมีอะไรอ่ะ เดี๋ยวลูซี่ ลูซี่เหมือนตรงนั้นมีอะไรให้เราดูด้วยเราไปดูไปดูก่อนไปดูก่อน เผื่อจะมีคำตอบ เกี่ยวกับคำถาม ลูซี่นั่งตรงนี้เร็ว แป๊บ เพื่อ <laughs> ไปเถอะเร็วลู ลูซี่มาเร็ว ตามฉันมา มาเร็ว ไป ฟ้า เออ ต้องไปทางไหนเนี่ยลงไปทางนี้ปะ โอเคครับลงไปทางนี้ ลูซี่ตามมาเร็ว เร็วเร็วเร็วตามมาตามมา ปุ๊บ ช่วยกัน เธอขึ้นไปก่อน แล้วรอกูด้วย อ๋อ ปุ๊บโอเค จับมือฉันไว้ ขึ้นมาตัวละครเราก็ยังไม่รู้เลยว่าชื่ออะไร เออ ไม่ทำอะไรเนี่ย กดปุ๊บ มันจะทำการเบรก เบรกแล้วให้ เบรกเพื่อ คืออะไรวะ บอกว่าให้กดตัว C เพื่อเรียกคนไปช่วยก็กดแล้วนี่ C C เรียบร้อยครับเดโม อ่า กด C แล้ว กดออกไม่ได้ด้วย เรียบร้อยครับ พังไปแล้วหนึ่ง demo โอเค อาจจะต้องรอผมว่า อาจจะต้องรอให้เวอร์ชันเต็มออกมาเนี่ยมันกดไม่ได้แล้วอ่ะทุกคนกดเรียบร้อยครับ ใครค้างอยู่หน้านี้บ้าง โอเค ไม่ว่ากันนี่เป็นเวอร์ชัน demo ถ้าทุกคนสนใจ อยากให้ผมซื้อมาเล่นสนับสนุนสนับสนุนผมได้ เดี๋ยวเราเรากลับมาเจอกันรอบหน้า โอเคสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยว เราไปรอตัว demo เอ้ยเราเราไปรอตัวเกมจริงออกมาแล้วเรากลับค่อยกลับมาเล่นอีกที โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ผมว่ามันค้างละเล่นไม่ได้ละ เจอกันใหม่ บ๊ายบาย